มาอยากได้ขิงอ่อนเอาไว้คราวหน้าค่อยเอา
ขิงก็ให้ไปแล้ว
เหรอโอ้โหโชคดีเลย โชคดีเลย จะอดตายอยู่แล้ว วันนี้ทำไงรู้ไหม ต้องไปตัดผักในป่ามากิน เขาเรียกผักอะไรนะบ๊ะ ผักชูรสรู้จักไหมรู้จักไหมแป้รู้จักไหม ชื่อชูรส ก็นั่นแหละต้องโทรไปถามแม่พี่เอว่าทำไงกินแล้วเขาก็วันนั้นไปพอดีเจอข้างบ้านเขาไงอะไรมาทำมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ อร่อยกว่าผักคะน้าอีกแต่มันเป็นต้นนะเป็นต้นเราต้องเหลา เออฮะ เขาเรียกฮะ คะน้าเม็กซิโก เออคล้ายๆคะน้านั่นแหละ เออวันเอามาทำกินสองคนแล้วอร่อยดีเหมือนกันแหละ เออเออเออนั่นแหละแต่ที่นี่เขาเรียกไอ้นั่นชูรสกัน ต้นชูรส อ๋อเคยกินใช่ไหม ว่า ก็ที่มาที่บ้านหลังไอ้นั่นไงที่บ้านใหม่เขาปลูกหน้าบ้านเขาก็มี
น็อกดาวน์น็อกดาวน์
น้องดาวอ่ะหน้าบ้านเขามีต้นหนึ่ง ว่าไง แล้วได้ ให้นาให้ปลากินมั้งป่ะ แมงกะดาน มาให้ปลากินมั้งป่ะ แล้วยังไม่เสร็จอีกแก เจ๊ครับ เอ้น้องยังไม่ เนี่ยแม่เขามาให้ดูหรอกนะ แม่เขามาให้ดูหรอกนะเขาว่าโอ้ยเขากลัวกันนะแล้วแหละ เขากลัวโทรศัพท์เสร็จแล้ว
กลัวแล้วโดนลุม
กลัว
โดนลุมอ่ะ
หันหลังฮะ
โดนลุมอ่ะ ไม่เอาแล้ว
ไป ไปเถอะไปไปกับพ่อ ไม่เอาแล้ว